สวัสดีค่ะ มาเมาส์กันอีกแล้วสมุนไพร ยามเย็นยามว่างนะคะ ใบชะพลู ใบชะพลูเนี่ยมันประโยชน์มันมากมายคุณเนี่ย เออขึ้นก็ง่ายเอาชำชำฉันก็ชำไว้หลังบ้านเนี่ยมันเป็นแบบว่า ยังไงอะพืชพืชเลื้อยเนี่ยชำชำแล้วก็ อยู่ในที่ลำไรเงี้ยอุ้ยขึ้นดีดีแล้วมันก็เลื้อยเต็มไปหมดเนี่ยโอ้ ก็คือเอาไปต้มนะคะเอาใบเด็ดใบเนี่ยใบอ่อนใบแก่คุณก็เด็ดเด็ดเด็ดรวมทั้งก้านด้วยก็ได้เวลาน้ำเนี่ยกินจิบเป็นชานะคะคือเรื่องของเรื่องอ่ะแม่ฉันเป็นเบาหวานไงแล้วฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงชีฉันก็ดูอาการชีชีบอกว่าเหมือนน้ำตาลจะขึ้นสูง ทีนี้เราก็เลยแบบ <coughs> เออเอาสมุนไพรแล้วกันก็ลอง search ใน Google ก็เลยไปเจอเขาบอกว่าใบชะพลูเนี่ยลดน้ำตาลก็เลยลองเอาไปทำไปต้มดูจิบเป็นชา เออมันก็ได้ผลอยู่นะคะคุณจะว่าไปเนี่ยของดีๆในสมุนไพรไทยเราเนี่ย มากมายเนี่ยไปแกงคั่วหอยก็ได้เนาะโอ้แต่ฉันทำไม่เป็นนะถ้าฉันทำเป็นคงจะ เหี้ยนหมดแล้วค่ะไม่เหลือ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอันนี้คือคือทำกินทำแบบว่าให้แม่กินจริงๆค่ะโดยประสบการณ์ตรงนะคะ เนี่ยไม่ได้ว่าเนี่ยคุณสมบัติของชีก็มีประโยชน์เยอะแยะนะก็ฝากฝาก กันไว้นะคะเผื่อใครที่เป็นเบาหวงเบาหวานแบบ อยากจะ <coughs> ลดน้ำตาลในลงในเลือดแบบไม่ต้องไปกินยาฝรั่งอะไรมากมายก็ลองดูนะคะถ้ามีก็ลองต้มต้มกินจิบจิบมันไม่อร่อยละค่ะแต่ก็ต้องทนนะนะเพื่อสุขภาพโอเคค่ะลงคลิปขำๆสวัสดีค่ะแค่นี้นะคะกระเทยเมาส์มอยฝากกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ